เห็ดน้ำกระปุนกระปุนนี่ส่นเบอร์เห็นบัพอแล้วมันหอนได้มันฉีบบอลมันฉีบบอ,นะอัน่นเอาจับใส่บก้องจ้าจับจับมากระเด็นเตะแล้วเนาะโอ้สบายดีเพืพ่อนกันดีอาสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้คือสิกินข้าวปุ้นมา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 กินข้าวปุ้นนำกันคือยากข้าวปุ้นมืนอ้อนี้ต้มข้าวปุ้นแล้วกระนำข้าวปุ้นก็เฮ็ดไว้เรียบร้อย นำกระปุนตีนไก่นำยาปลาดันแหละใส่ตีนไก่พี่นอ้องจะไปเห็นมือแบนแต่ว่าพูดจับมืออมๆเ่ยมีสไตล์นี่ <c oughs> ดิยพ่อละก่อนพ่อวะเออนั่นกินบิดมันจิณเป็นเงินเออขิดยากขะปุนใส่ไน่ไนะ่เลยอืยอฮเอาพ้ใชั ใส่ก่อนวะอืมกักใส่เลยเนาะด้วยคนบุเคยกินข้าวปุ้นกระบูนคนบ้านนอกบนน้านหน้านี่มันหยาบว่าพี่น้องบ้านนอกบ้านหน้าเด้อพี่น้องเด้อกินเส้นกินยังกะเ,เมือเบ้แปลงแซงแปลงเส้นใส่อีกบอกระกลับพอแล้วเอา้าตักใส่น้ำหอ่อหน่ามาันถ้วยเท่าไรตักน้ำ้าวปุ้นใส่กันตักไว้ไว้เนะี่ยเวลามันจะเปิดก่อน ให้พอมาแตนยังดีข็ดกินาวปุนน้ำกันพี่น้องมันเนี่ยพ่อก่อนเอาแจของเจ้าหนะพ่อก่อนเขาคอยแจ้ดดังอีกปนปุ่งไวดเแซ่บบ่สตัดเสี่บบอัดเสใย่กินกวปุนเขาปดมันเนี่ยกินขขาแรง ก็ปีมาจำแนร์ครับพอก่อนที่จะลายสะลาน้ำมันมากขึดนถ้าจะไปใส่น,น้อยน้ำมันเค็มมันก็นเค็มโพดได้เลยได้เป็นพี่น้องถั่ยถั่ยขนมเองนั่นดิ <c oughs> ใช่ปะอ๋อไก่ตักซีเดอร์เข็มยัยไอ้นู่นี่ก็คือกระปุกตงหัวหนึ่ง แกนนี่นำนำกระปุ่น,นำกระปุนเห็นอยู่ว่าพี่นนอะนำกระปุนยาปลานำา้ำยาน้ำปลาใจีติงไก่เอากินไปเลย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 แฉบแฉบน้ำกัน ถ้วยบักใหญ่พ่อแม่พี่น้องถ้วยบักใหญ่กะปิคือบอ่ออะไรทำานเลยจะต้องเปลี่ยนอายุหันได้ไม่คือวันน้นหนาวพี่เสียเส้ยตากก่อนโอตโ้ตัวหนาวหนาวหนาวชีหนาวหนาวในก็คือกะปิพี่น้องชี่ต้อหนาวพ่อแม่เลยโปรซีจะตัวหนาวเฉยเปิดหี่ขึ้นละคือวันยังหนาวอยู่ อาเอาแบบเกี่ยนะขอโทษอ้าป็ปยังเอาสอมาก็บอกบวงมให้ก่อนเอาเรื่องสอมเรื่องบวงเด่ว่าไปเียกินข้าวปุ่นข้าวปาดกินแล้วแรงเล้วแรงแน่เลยก็แต่เร็วแรงเลยมามาพี่เน่อกินข้าวปุ้นน้ำกันน้ำยาปลา น้ำยาปลาได้กินในน้ำยาปลาเอาบอกพริกกัมากั๊ดหน่อยพริกก็โตโต้ผักก็มาโตโตโตอ่าผัดก็ไปขั้นโน้นจะมากินไหมนั่กับไก่กันหน่อยหนึ่งช่องเสี่ยวเออบ่ไร้ายช่องเสี่ยว cứ bật thôi nó dường kì nó bình thường không cấp cấp phí đấy không phải nó sẽ chạy một điều được sẽ cắt to một chút thôi mà chạy <laughs> mm. mà xay nó mà phịt nhầy ใส่จานจะพักมันจะขาวบัวราผ้ากับสองามยอดแพ่งพี่น้องได้โอกากินนี่บักพริบักอาราปิโนกินพักออไลน์ไล์ัวเอาใแซ่พอี่อาตัวด้ เราจะกินอันนี้แบบปกพิกหยวกบกพิกบานกัดอะไรนะกบกาบอยีก่อนเด็กพกวานพี่เนาะคอยคนมากกินอันนี้ทีนี้ก่อนเนาะกินน้ำบดใ่หอ่านอ่าสบายดีเนาะเออนี่ยนะ สวัสดีพี่น้องมาได้กินข้าวปุ้นน้ำกันมะเดื่อหรือบาขนมจีนเส็บเสบถั่ย,ยบกักใหญ่ p, พี่น้องมาเด้อมาเด้อมาได้กิน <c oughs> น้ำกันเด้อถนนั่ยบั p, กใหญ่นึงเด้อมาแส็บน้ำกันตีนไก่กับอ้วกอวกตีนอ้วกพี่น้องมามามาเสบเสบมึงเนี่กินอาหารเช็ตได้มึงนะหนังก็เห็ดเอง เส็นกระตบเมาเองนำยาปลาปานิ่นบ่บพ่าะเนเะปลากรดเนาะนำยากับปลากรดตูวนีงกินนะนี่เวาราะพิษเนาะกินนำปลากรดรือว่าพิษเป็นแบบไม่อินเนะเกี่วกินบ่ได้ันนะี่เก่ะกินบ่ได้ปลากรดแล้วก็กินคิดถึงน่ปะปลานินะนาน่นเนาะจะรบปลานิ่นมั้ ขรป pues. no. nah yeah, yeah, ุ้นีเค็มบุม um> ีตีนไก่่บแซกนะน้อมีตีนไก่เดี๋ยวข้ามตัวตให้ข้ามตัวตัวให้เบือง่ะให้ข้ามตัวตให้พี่น้องอยากน้ำก่อนข้ามบังงยังเงดี๋ยวคือเอาบนคลิปเขาคือขึ้นยากคลิปบาเท้าเนาะ ข่าป <c ười> uh, ุ <c ười> <meat> ๋นเจ้าก็เห็ดกะเฉเเลยนเอากระป๋ได้เห็ดจัเตือขปุนเจ้าต้มน้ำปลาแดกก็ดหน่อยสุผักไบ้านเฉ ป้าหั่งอกกับบมนือนี่เลยั่วบอกอันบดกครื่องบวมเอาบวมหมักบวแซ๊กน่ะนจะขมเดนม้นี่ขี้อู้เราซื้อมากินที่หนึ่งแหละบวชแจบกขียว bạn Hãy subscribe cho จำกระปีกกันพี่เนาะกระปิกับแพ,พ้งแพงช่องโดนหาชิปพ,พี่นาอหนวยหนึ่งนี่นะช่องโดนหาชิปแพงขนาด กินในเชียวะปูก,ก่อนต้นช่องต้นก็กินกับเฉิน เอาพิเจษหมน่ยมาพออกมาจ้ะพี่ทำบดได้เลยทำบุกเขาตาตาดำให้พี่น้อง แคปไปดมมีปีนอเด็เหนียวนอเด็กพักคำตอวกน บ้านทิ่บ้าน mm. นะ mm. ถั่วนแด่พักนี่ยัวละพ้าแพงๆพี่หน่อยหามันสิปูกเองหามันมีมน้ำอด้วยสอสงนะอะสองนาที Kết vô kinh này à ừ. <laughs> bảo nó nên bảo. Sì, sì, ừ. ừ. cho kênh Ghiền Để không bỏ แล้วขอบมุขอบใจเด่ตพี่น้องอกินกันีบโมเด็หรอพี่น้องแต่แบบเกินเวลาละยูดีมีแห้งพี่น้องมา่กินกับปุลน,น้ำก,กันแสแบกระแสบแล้วนาอพี่น้องเนาะคิดว่าแฉบอยู่ขอให้ยูดีมีแห้งเบอร์ุขุนสุกคนแลวพี่น้องเด้อน,นอนดับพันดีเด้อพี่น้องเด้อโชคให้าามาให้ดำให้รวยอยู่ดีมีแห้งเบอร์สุขุสุคนโมบายุ่ไกยุยกกย่ไกผิดผาาประกันได้ขอถรวจขอไปพี่น้องบาย